สวัสดีครับ เพื่อนทุกคนครับ วันนี้จะพามาดูบ่อปลานะครับ นี่ครับ ปลาครับ เพชรปลาค่อน้อยครับ ได้หลายครับ นี่ครับ นี่ครับ ปลาค่อน้อย สกก็แก๊บก็แก๊บครับ เพราะว่าปลาค่อน้อย ปลากระเดิดครับ นี่ครับ น้ำมันแห้ง ปลามันมาร่วมกันอยู่หม่องนี้ครับ หอยเชอรี่หลายครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับ หอยเชอรี่เยอะครับ ปลาค่อน้อยครับ ว่าบ่ได้เอาลอบผมมาใส่ ลอบมาใส่ถือพี่น้องเลย ขาดใหญ่ลอบครับ ตัวบ่ใหญ่นะครับ ปลาค่อน้อยสปอร์ตีนนะครับ มันแห้งก็ดีจักหน่อยก็งุ่มเอาโลดครับ นี่ครับ ผมมาซื้อน้ำแข็งครับ นี่ครับ มาซื้อน้ำแข็งก็เลยแวะมาดูบ่อปลาครับ มีสวนกล้วยครับ เพิ่นกำลังปลูกกล้วยหอมทองใหม่ นี่ครับ ที่ผมเคยลงคลิปครับ กล้วยหอมทองใหม่ ใบกะเพราพี่น้อง กะเพราแหล่ครับ หอมครับเด้อ กะเพราแหล่ นี่ครับ นี่น่าจะเป็นกระชาย กระชายหรือขิงครับ ผมบ่จัก ขิงครับ น่าจะเป็นหว่านครับ หว่าน ใบกะเพรา โอ้ กะเพราเพิ่นงามครับ มื้อหน้ามาจะมาเก็บใบกะเพรานำเพิ่นครับ ใบกะเพราครับ เผือกหอมครับ เพิ่นก็ปลูกเผือกคือกันตัวนี้ครับ นี่ครับ เผือกหอม ไก่ ต้นหยังนี่ เผือกบ่ เผือกหอมบ่ ต้นเผือกบ่เนี่ย เผือกหอมครับ อันนี้เดี๋ยวสนะต้นดอกอีหยังอันนี้ ดอกสีขาวนี่ ข้อยเห็นพ่อใหญ่รองปลูกไว้ เดี๋ยวเขาลืมถามแล้วว่าต้นหยัง บ่ <laughs> อิหยังนี่ <laughs> โอ้ย <laughs> ขี้เกียจ เออ นี่ข่าครับ ว่าแล้วว่ามันๆ หวานๆ อันนี้ครับ กล้วยหอมทองต้นนี้งาม นี่ครับ งาม สวยงามครับ กล้วยหอมทองต้นนี้ครับ งาม จะปลูกสูง เออ เบียนอยู่ บ่ ส้มนี่ ตามน้ำขังมันอยู่พุ่นนะ ย้ายหม่องปลูกใหม่ครับ ย้ายที่ปลูกใหม่ครับ นี่ครับ ถึงจะขึ้น ไม่งั้นไม่ขึ้นนะครับ ก็อยู่ในนี้ครับ ปลูก 3 ปีก็อยู่แบบนี้แหละครับ คือรากมันไม่เดินครับ นี่ครับ กล้วยหอมทอง หวานครับ กล้วยหอมทองหวาน หอม อร่อย นี่ครับ รสชาติดีครับ ใครๆ ก็ชอบกินนะครับ กล้วยหอมทอง นี่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ นี่ครับ